สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวไฟเบอร์ตัวนี้ค่ะ ไฟบิลี่มิกจาก Donutt นะคะ ซึ่งคลิปฝนเคยทำคลิปไฟเบอร์ของ Donutt มาแล้วก็คือตัวนี้นะคะ ทิ้งกล่องไปแล้วทุกคนเหลือแต่ซองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวนี้จะดีไหม ฝนไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคนซื้อมาเอง อันนี้หามาจากใน Shopee นะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีขายใน Watsons ใน Boots นะคะ ในเซเว่นมีไหมอันนี้ฝนไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าในเซเว่นมีไฟเบอร์ค่อนข้างหลายตัวนะคะ แต่ฝนไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันแพงนะคะทุกคน อันนี้ เออ สามกล่องเนี่ยประมาณห้าร้อยบาทนะคะ ถามว่าแพงกว่าสูตรสีเขียวไหม แพงกว่านะคะ สูตรสีเขียวเนี่ยกล่องละหนึ่งร้อยเก้าบาท ถ้าช่วงไหนที่วัตสันเขาจัดโปรโมชั่นลดนะทุกคนคือถูก เดี๋ยวเรามาพูดกันว่า ซื้อตัวไหนดี กินตัวไหนดี ถูกและดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู รูปร่างซองกันดีกว่านะคะ ตัวไฟบิลี่มิกนะคะเขาก็จะเป็นรูปร่างซองแบบนี้ ซองก็ขนาดเท่ากันเลยทุกคน แล้วก็มีปริมาณเท่ากันนะ ฝนคิดว่าส่วนผสมจะต่างกันนิดหน่อย ตรงที่ตรงนี้จะมี พวก สารสกัดจากพวก ผลไม้ที่เป็นเบอร์รี่ต่างๆ เข้ามาเยอะกว่า แล้วก็รสชาติอ่ะจะ feel good กว่า คือรสชาติจะคล้ายๆซูกัสสีม่วงอ่ะทุกคน แต่ว่าสีเขียวอันเนี้ยรสชาติจะคล้ายๆน้ำผึ้งมะนาวอ่ะ แต่ฝนอันนี้ฝนกินมานานแล้วไงฝนก็เลยอยากจะเปลี่ยนดูบ้างนะคะ ถามว่า ประสิทธิภาพในการช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเท่ากันไหมระหว่างสอง สองสูตรเนี้ย ฝนบอกเลยว่าเหมือนเหมือนกันเลยทุกคน ถ้าใครแบบชอบที่หาง่ายราคาถูกนะคะ สีเขียวก็ได้ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบอะไรที่อยากได้รสชาติที่อร่อยแปลกใหม่นะคะ ฝนก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ฝนซื้อมาแล้วตั้งสามกล่องอะทุกคน คือถ้าหมดเอางี้ดีกว่า คือถ้าหมดฝนก็จะกลับไปกินตัวนี้ หรืออาจจะกินสลับกันไปสลับกันมา เพราะว่า ถ้าให้กินรสชาติเดียวซ้ำๆไปนานๆอ่ะ เบื่อนะคะ ทุกคนมันเบื่อนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปฝนจะมีวิธีชงให้ดูด้วยนะคะ ว่าชงแล้วเขาจะเป็นยังไงเป็นสียังไง แต่ฝนอยากจะบอกนะคะสำหรับคนที่ เริ่มกินแรกๆนะคะ ไฟเบอร์พวกเนี้ยสองตัวเนี้ย ฝนอยากจะให้ลองกินแบบทีละครึ่งซองไปก่อน เพราะว่า บางคนอาจจะยังไม่ชินกับการกินไฟเบอร์แล้วอาจจะเหมือนกับเป็นการแบบคล้ายๆท้องเสียอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ฝนเริ่มกินแรกๆอ่ะ ฝนกินแบบ ซองเดียวไปเลยอ่ะ แล้วโห เหมือนท้องเสียเลยทุกคน ก็เลยลดปริมาณลงมากินครึ่งซองนะคะ ในช่วงหลังๆ แล้วก็ตอนนี้กินกินทีละซองได้แล้วทุกคนเหมือนกับว่าร่างกายมันมันชินกับการกินอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็หลายคนนะคะที่แบบ แอนตี้ว่า เฮ้ยจะกินไปทำไมไฟเบอร์ กินผักผลไม้ก็ได้นู่นนี่นั่น ฝนอยากจะบอกนะคะว่า ปัจจุบันน่ะไม่ค่อยมีใครที่กินอาหารได้ครบห้าหมู่ แล้วก็ กินอะไรที่มันทำให้ขับถ่ายโดยเฉพาะคนที่ชอบกินชากาแฟอะไรเงี้ย ทุกคนมันจะทำให้ท้องผูกใช่ไหม แล้วท้องผูกมันจะก็จะนำไปเกิดปัญหาของริดสีดวงอะทุกคน เออ ไม่มีใครอยากเป็นหรอกแต่ว่าอันเนี้ยคือ ทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว ฝนไม่เน้นกินยาขับยาที่ช่วยถ่ายยาถ่ายที่แบบขายตามร้านขายยาแบบนั้นน่ะ ฝนรู้สึกว่า มันเป็นยาแต่อันเนี้ยเขาเราเหมือนกับเรากินเป็นน้ำผลไม้ด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องขับถ่ายด้วย มันจะดีนะคะ แล้วก็วิธีการชงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวฝนจะพูดให้จบเลย เดี๋ยวค่อยตัดภาพไปที่คลิปชงให้ดูนะคะ คือวิธีการชงสำหรับฝนน่ะ คือชงเสร็จปุ๊บนะคะ ถ้าให้เขาแตกตัวเสร็จปุ๊บอ่ะ อย่าเพิ่งกิน ทิ้งไว้สักแป๊บนึงให้เขาฟูๆค่ะ เขาจะได้เข้าไปช่วยในการล้างลำไส้เราเราได้ดีกว่า คือถ้าสมมติว่าเราคนเสร็จแล้วกินไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่ฝนพิสูจน์มานะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยช่วยแบบล้าง อ่าให้ลำไส้เราสะอาดสักเท่าไหร่ ต้องปล่อยให้มันฟูให้มันพองนะคะ ให้มันเป็นแบบเมือกเมือกสักนาทีสองนาทีอะไรประมาณนี้ก่อนนะคะ โอเคก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ระหว่าง ที่ฝนมา <laughs> รีวิวสองตัวนี้นะคะ เพื่อนๆอยากอลองอันไหนก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ นะคะ ทุกคนใครไม่อยากท้องผูกนะลองหาไฟเบอร์มากิน แต่ว่า ก็ไม่ต้องกินยี่ห้อที่ฝนรีวิวก็ได้ทุกคนในเซเว่นมีหลายยี่ห้อมากๆที่ เขาเอามาขายตอนนี้ แต่ว่าบางยี่ห้อก็แพงเกินไปฝนก็ซื้อไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่อันเนี้ย ฝนว่าถูกที่สุดแล้ว แล้วก็ได้ผลนะคะ แล้วก็อีกอย่าง ใครที่เป็นสิวหรือ ผิวพรรณไม่ดีนะคะ ลองกินไฟเบอร์ดูสำหรับฝนฝนจะไม่กินบ่อยฝนจะกินอาทิตย์ละประมาณสองครั้ง โดยเฉพาะช่วงที่ไม่ได้ออกไปไหน อย่างเช่นวันศุกร์เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เราเราหยุดใช่ไหมคะ จะกินคืนวันศุกร์นะคะ ฝนจะกินหลังอาหารเย็นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งฝนจะกินประมาณตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วฝนก็จะนอนประมาณสี่ทุ่มครึ่ง มันก็จะแบบย่อยพอดีนะคะ แล้วประมาณ ตีห้าครึ่งหรือว่าหกโมงเช้าเราก็จะเริ่มปวดท้องอยากขับถ่ายแล้วทีนี้มันก็จะขับถ่ายออกหมดเลยทุกคน ถามว่ามีบิดมีปวดบิดไหม แรกๆถ้าเรากินเยอะมันจะมี แต่ว่าหลังๆอ่ะเหมือนกับลำไส้เราชิน มันก็จะไม่มีนะคะ แรกๆถ้าใครกินนะคะ ฝนก็แนะนำให้กินครึ่งซองก็แล้วกันนะทุกคน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ก็วันนี้ฝนต้องขอตัวลาแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ